ทางกรมควบคุมโรคก็ได้มีการรายงานพบผู้ป่วยฝีดาษลิงรายแรกนะคะของประเทศไทยก็คือเป็นเคลด 1B ซึ่งเป็นผู้ป่วยชาวยุโรปที่พำนักอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ไป ที่ประเทศคองโกนะคะแล้วก็กลับมาเนี่ยก็มีอาการแล้วก็ เข้าพบแพทย์ที่โรงพยาบาลแล้วก็ตรวจพบในที่สุดว่าเป็นเคลด 1B ซึ่งหลายๆคนก็จะถามว่าเอ๊ะแล้วเสียชีวิตไหมเป็นอย่างไรนะคะซึ่งผู้ป่วยเนี่ยถามว่าอาการเนี่ยไม่สามารถที่จะแยกได้นะคะว่าติดเชื้อ 2B หรือ 1B นะคะต้องบอกก่อนว่า A เนี่ยจะอยู่ที่แอฟริกานะคะโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่นำสัตว์ออกมานะคะหรือว่าไม่ได้ไปเที่ยวที่แถวนั้นนะคะพอ มีความสามารถจากคนสู่คนแล้วก็จะกลายเป็น B อาการเนี่ยแทบไม่ได้แตกต่างกันจากเคสที่เราเห็นในเคลด 2B เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้เนี่ยมีอาการใกล้เคียงกันแล้วก็ ไม่ได้มีภาวะที่ จะนำไปสู่เรื่องของการติดเชื้อใน อวัยวะภายใน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็สุดท้ายคนไข้ก็สามารถที่จะกลับบ้านได้นะคะ